EP นี้อยากจะคุยให้ฟังเรื่อง Bell Curve ผมเชื่อว่า HR เราจะคุ้นกับ Bell Curve โดยเฉพาะ HR ที่ทำงานฝั่ง HRM นะครับ ผมเชื่อว่าจะคุ้นมาก แต่ถ้าเป็น HRD เนี่ยอาจจะไม่คุ้นสักเท่าไหร่ แต่โดยพื้นฐานแล้วเนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของ compensation management เนาะ ที่ผมคิดว่าไม่ว่าจะเป็น HRD หรือ HRM หรือว่า OD เองเนี่ยก็ควรจะต้องรู้ไว้นะครับ ผมไปเป็นวิทยากรให้กับองค์กรแห่งหนึ่ง เป็นองค์กรที่เขาทำเรื่อง Bell Curve นะครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งนะ แล้วก็มีคำถามที่น่าสนใจจากคนที่เข้าอบรม ว่าตกลง Bell Curve เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้ว Bell Curve เอามาใช้ทำอะไร ถ้าไม่ใช้ Bell Curve ได้ไหม ใช้อย่างอื่นแทนได้ไหม ผมจะคุยให้ฟังใน 3 เรื่องนี้เลยนะครับ อย่างไรก็ตามผมจะไม่ได้คุยให้ฟังในเชิงของทฤษฎีเนาะ ไม่ได้คุยในเชิงแบบ แนวคิด ทางด้าน HR จ๋าๆเลยนะครับ แต่จะคุยให้ฟังในมุมที่ ให้เข้าใจง่ายๆนะครับ แล้วก็ HR ท่านฟังดูท่านก็สามารถไปอธิบายกับ Line Manager ได้ ผมจะพยายามทำเรื่องของ HR Companion Podcast ให้เป็นประมาณนี้นะ ให้เป็นประมาณว่าผมคุย HR ฟังแล้ว HR เอาสิ่งที่ผมคุยเนี่ยไปเล่าต่อ ให้ Line Manager เขาฟังแบบเข้าใจง่ายๆนะครับ HR ควรเลือกใช้ภาษาที่มันไม่ควรซับซ้อนมากเกินไปเนาะ HR เวลาไป คุยเรื่องใดเรื่องหนึ่งถ่ายทอดเรื่องใดเรื่องหนึ่งให้กับ Line Manager เขาเนี่ย บางทีจะ เอาหรูอ่ะ จะเอาศัพท์หรูเอาศัพท์สวยอ่ะ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่า Line Manager เขาอาจจะไม่ได้เข้าใจเหมือน HR ก็ได้นะ เขาอาจจะไม่ได้รู้ในเรื่องนั้นน่ะเหมือนกับเรา นะครับ ท่านคุ้นๆกับคำว่า คนเก่งคือคนที่อธิบายเรื่องยากๆให้เข้าใจได้ง่ายๆไหม HR คนเก่งควรจะเป็นมุมนั้นนะ ควรเป็นมุมที่ เล่าเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องยากๆอธิบายสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มันเป็นเรื่องซับซ้อนน่ะ ให้คนที่ไม่เข้าใจมาก่อนไม่ได้รู้เรื่องนั้นมาก่อนหรือคนที่พอรู้บ้างแต่เขาก็อยากฟังแบบเข้าใจง่ายๆอ่ะเพราะเขาอาจจะไม่ได้มีหน้าที่โดยตรงนะครับผมจะคุยให้ฟังในมุมนี้อย่างเช่น เดี๋ยวจะมีบาง EP นะครับที่ผมจะคุยให้ฟังถึงเรื่องแนวทางการอธิบาย 70 20 10 ให้ Line Manager เข้าใจง่ายๆนะครับ แล้วก็ให้เขาซื้อเรื่อง 70 20 10 โอเคไหมครับ ผมมีประสบการณ์หลายองค์กรเนาะ เป็นประสบการณ์ของการเป็นที่ปรึกษานี่แหละครับ เวลาที่เราไปคุยผู้บริหารเนี่ย เอ๊ะทำไมผู้บริหารเนี่ยเขาเก็ตในสิ่งที่เราอธิบายนะครับ ก็เป็นไปได้เหมือนกันว่า ผู้บริหารเขาอาจจะมีพื้นความรู้อยู่แล้วแหละ แต่มุมหนึ่งก็คือ ผมว่าผู้บริหารเขาอยากฟังในสิ่งที่เขาเข้าใจง่ายๆนะครับ เพราะเขาอาจต้องไปอธิบาย เขาอาจจะต้องไปสั่งงาน เขาอาจจะต้องไปสอนแนะต่อ โอเคไหมครับอ่ะเกริ่นมาซะยาวกลับเข้ามาเข้าเรื่องกันแล้วกันนะครับ Bell Curve คืออะไร ก่อนจะบอกว่า Bell Curve คืออะไรเนี่ย เล่าให้ฟังแบบนี้ก่อน เคยเจอสถานการณ์แบบนี้ไหม แบบว่าหัวหน้าตัดเกรดออกมาเนี่ย เกรดของลูกน้องเนี่ยกองดี กองดีไม่ใช่หมายถึงว่าส่วนมากไปอยู่ที่เกรด D dog นะ ไม่ใช่นะ กองดีหมายความว่าสมมติเกรด A B C D E เนี่ย ส่วนมากก็อยู่ที่ไม่ A ก็ B ไม่ A ก็ B ไม่ A ก็ B แบบเนี้ย โอเคไหมครับ ก็เรียกว่าผมเรียกว่ากองดี กองอยู่ทางด้านดีอ่ะ โอเคไหมครับ เอ๊ะ แล้วมันไม่ดีตรงไหน มันดีนะ ถ้าผลการประเมินออกมามันเที่ยงธรรมอ่ะ ผลการประเมินออกมามันเป๊ะ มันสะท้อนความเป็นจริง และเมื่อมันกองดีอ่ะ เกรดลูกน้องของเรามันกองดีอ่ะ มันก็ควรจะต้องเห็นผลประกอบการองค์กรดีด้วยจริงไหม มันไม่ควรที่จะว่า เฮ้ย เกรดพนักงานแต่ละคนเนี่ยดีมากเลยอ่ะ เกรด A เกรด B กันทั้งนั้นเลยอ่ะ แต่ผลประกอบการขององค์กรแบบกำไรถดถอยอ่ะ มันไม่ควรอ่ะ มันไม่สะท้อนความเป็นจริง โอเคไหมครับ องค์กรเขาจึงอยากให้ผลงานของพนักงานเนี่ยมันสะท้อนกับผลการประกอบการองค์กรด้วย โดยเขาเอา corporate KPI มา force ไงครับ มาบังคับให้ตำแหน่งงานต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นระดับอำนวยการระดับจัดการระดับหัวหน้างานระดับปฏิบัติการเนี่ย ต่างก็ต้องถูกบังคับให้รับผลการประเมิน corporate KPI หรือ KPI ระดับองค์กรด้วยนั่นเอง เอ้า บรรยากาศมันจะได้ร่วมหัวจมท้ายไง แต่เดี๋ยวคุยเรื่องนี้ให้ฟัง ขอคุยในเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่อง Bell Curve ก่อน โอเคไหมครับ แต่ว่ามันไม่น่าจะใช่อ่ะ ผลงานของพนักงานเนี่ย 80-90% เนี่ย อยู่ในโซน A อยู่ในโซน B อ่ะ มันไม่น่าจะใช่มั้ง แล้วมันก็ไม่ควรจะเป็นแบบนี้ด้วย โอเคไหมครับ ผลงานของพนักงานเนี่ยมันควรจะต้องกระจายตัวกันหน่อย จริงไหม มันก็พอถามในองค์กรต่างๆเนี่ย ท่านว่ามันมีพนักงานที่ผลงานโลโลเป็นลำดับท้ายๆไหม มันต้องมีจริงไหม มันมีผลงานที่พนักงานแบบดีกว่าโลหน่อยดีไหม มีไหม ผมก็ว่ามีไง มีพนักงานที่ผลงานประมาณปานกลางไหม เอาประมาณเท่าที่เราคาดหวังก็แล้วกันอะ ก็ไม่ต่ำกว่าที่คาดหวังอะหรือไม่ต่ำกว่าที่คาดหวังมากอะเอา ท่านว่ามีไหมก็มีเป็นส่วนน้อยหรือส่วนใหญ่ก็ต้องตอบว่าเป็นส่วนใหญ่ด้วยซ้ำไปจริงไหมครับผลงานตามที่คาดหวังนะครับ และมีผลงาน ดีกว่าที่คาดหวังไหม มีไหม มีคิดเป็นสักกี่เปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะพอสมควรเนาะอาจจะ 10% 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ 20% นั่นแหละนะครับและผลงานที่เยี่ยมเยี่ยมเลยอะ ผลงานแบบ เขาเรียกว่า1ในตองโออ่ะอุ้ยภาษาโบราณนิดนึงนะ ผลงานแบบสุดยอดอะ outstanding performance อะ ท่านว่ามีไหม มีจริงไหมมันควรจะ มีสักกี่เปอร์เซ็นต์นะ คำตอบคือยิ่งมากยิ่งดีแต่ยิ่งมากยิ่งดีไม่ใช่แบบนึกอยากจะกาก็กาให้นะแต่มันควรจะต้องสะท้อนความเป็นจริงโอเคไหมครับ ดังนั้นเนี่ย ในแวดวงการบริหารทรัพยากรมนุษย์เนี่ย เขาก็เลยมาคุยกันว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย มันควรจะต้องตัดเกรด ให้มันครบ ทั้งที่คาดหวัง ต่ำกว่าที่คาดหวังต่ำกว่าที่คาดหวังมากสูงกว่าที่คาดหวังสูงกว่าที่คาดหวังมาก เกรดโดยทั่วๆไปมันก็จะมี5ระดับแบบนี้ โอเคไหมครับเอาใหม่นะครับ เอาจากต่ำสุดก็คือต่ำกว่าที่คาดหวังมาก ต่ำกว่าที่คาดหวังเป็นไปตามที่คาดหวังสูงกว่าที่คาดหวังแล้วก็สูงกว่าที่คาดหวังมาก จะเรียกเกรด E เกรด D เกรด C เกรด B เกรด E ก็สุดแท้แต่องค์กรจะกำหนดออกมาเป็นแบบไหนบางองค์กรเวลาเขาตัดเกรดเขาก็จะเรียกเป็น เกรด1เกรด2เกรด3เกรด4เกรด5อย่างเงี้ยครับ แล้วแต่จะเอาทางไหน นะครับไม่ว่ากันแต่ที่ว่าเกรด1เกรด2เกรด3เกรด4เกรด5เนี่ยไม่ได้หมายถึงระดับ ผลการปฏิบัติงานนะ ไม่ใช่ระดับผลการปฏิบัติงานตามที่ทำได้ แล้วต้องไปให้คะแนน ไปถ่วงน้ำหนักแล้วก็ไปตัดเกรดกันอีกทีหนึ่งไม่ใช่นะอันนี้คือค่าเกรดเลยอะ ตกลงค่าเกรด1อาจจะเท่ากับ A ค่าเกรด2อาจจะเท่ากับ B ค่าเกรด3อาจจะเท่ากับ C สมมุติเฉยๆนะครับ หรือค่าเกรด5อาจจะเข้ากับ A ค่าเกรด4อาจจะเข้ากับ B ค่าเกรด3อาจจะเข้ากับ C อย่างเงี้ยครับก็สุดแท้แต่จะมองมุมไหนเถอะ นะครับเป็นเรื่องของแต่ละองค์กรจะต้องกำหนดกัน คราวนี้มันมีประเด็นว่า เราต้องการให้เกรดมันสะท้อนออกมาคือมีคนผลงานดีสุดๆอยู่ทางซีกหนึ่ง ผลงานแย่สุดๆอยู่ทางซีกหนึ่งซึ่งมันต้องมีนะมันต้องมี ผลงานปานกลางก็เป็นส่วนใหญ่อยู่ตรงหนึ่งผลงานที่ดีกว่าที่คาดหมายหน่อยแต่ก็ไม่เท่ากับ outstanding อีกส่วนหนึ่งแล้วก็ผลงานที่ สูงกว่า กลุ่มบ๊วยสุดหน่อยดีกว่ากลุ่มบ๊วยสุดหน่อยก็อีกกลุ่มหนึ่ง โอเคไหมครับมันจึงเป็นที่มา ของการคิดแนวหนึ่งที่เรียกว่า Bell Curve Bell Curve เนี่ยมันมีที่มาที่ไปว่าเวลาเรา ดูค่าคะแนนของคนเนี่ย ค่าคะแนนมันควรต้องมีการกระจายแบบโค้งปกติ โอเคไหมครับ เราเรียกว่า normal distribution โอเคไหมครับ มันควรต้องมีการกระจาย เป็นรูปโค้งปกติหมายความว่ามันก็ต้อง มีน้อยที่สุดมีน้อยมีปานกลางมีมากมีมากที่สุดมันควรต้องเป็นแบบนี้ โอเคไหมครับเพื่อที่จะไปบริหารเม็ดเงินในการขึ้นเงินเดือนเพื่อที่จะไปบริหารโบนัสที่จะต้องจ่ายด้วยมันต้องมีการแยกคนเก่งคนไม่เก่งออกจากกัน นะครับนั่นคือที่มาของ Bell Curve Bell Curve เนี่ย บ้างก็เรียกว่า Force Ranking บ้างก็เรียกว่า Force Rank บ้างก็เรียกว่า Quota Ranking สุดแท้แต่จะเรียก โอเคไหมครับแต่คำที่เรามักจะเรียกติดปากคือ Bell Curve หรือจะเรียกว่า Force Grade คือบังคับให้มีเกรด A บังคับให้มีเกรด B บังคับให้มีเกรด C บังคับให้มีเกรด D บังคับให้มีเกรด E นะครับในลักษณะแบบนี้เนาะมีการบังคับเกรดกันเพื่อแยกคนเก่งคนไม่เก่งออกจากกัน โอเคไหมครับที่สำคัญที่สุดของ Bell Curve คือแก้ปัญหาอะไรครับแก้ปัญหาหัวหน้ากองเกรด ไปทางดี มันไม่ค่อยมีหรอกหัวหน้ากรองเกรดไปในทาง เกรดบ๊วยอะ เรียกแบบนี้ก็แล้วกันนะครับมันไม่ค่อยมีหรอก ส่วนมากหัวหน้าก็ไม่อยากมีปัญหาไม่อยากมีประเด็นกับลูกน้องหรอก ก็จะให้ เกรดประมาณว่าอ่ะสมมติตัดเกรด A B C D E นะอ่ะเอาไป B ก็แล้วกันอ่ะเอาไป A ก็แล้วกัน นะครับ มันจะมักจะเป็นแบบนั้นแหละมันก็เหมือนเวลาที่เราประเมินผลอะไรบางอย่างนั่นแหละครับ ถ้าเรารู้สึกว่าแนวของเราที่เราประเมินเนี่ยมันอาจจะยังไม่เป๊ะ เราก็มักจะประเมินให้สูงๆไว้ก่อนน่ะจะได้ไม่ต้องมีประเด็นไม่ต้องมานั่งทะเลาะกัน ท่านพอเห็นภาพไหม มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละนะครับ ดังนั้นท่านพอดูแล้วเนาะ Bell Curve มันคือการบังคับตัดเกรด ผลการปฏิบัติงานของบุคลากร แล้วมันเอามาใช้เพื่อที่จะให้มันแยกคนเก่งคนไม่เก่งออกจากกัน และบางองค์กรก็เอาคนที่ไม่เก่งลำดับท้ายๆน่ะ เอาไปทำ performance improvement หรือการปรับปรุงผลงาน หรืออาจจะไปทำโครงการ mutual separation plan ในกรณีที่มีความจำเป็นต้องลดคน เพื่อให้การเลิกจ้างมันเป็นธรรมโอเคไหมครับ สำคัญมากเลยนะ มันจะมานั่งบอกว่าเฮ้ยผมว่าคุณผลงานไม่ดีอ่ะคุณผลงานต่ำมากเลยอ่ะ มันบอกลำบากอ่ะ โอเคไหมครับ ดังนั้นเนี่ย มันควรต้องเอาค่าคะแนนควรต้องเอาผลอะไรบางอย่างมาสะท้อนน่ะมันจึงจะลงตัวมากกว่า มาสู่ประเด็นสุดท้าย อ้าวแล้ว Bell Curve เนี่ยไม่ใช้ได้ไหม ไม่ใช้ก็ได้ครับ หาก หัวหน้างาน ประเมินออกมา สอดคล้องกับความจริงที่พนักงานเป็น สอดคล้องกับผลงานจริงๆที่พนักงานทำได้ โอเคไหมครับ ปัญหามันมักไม่ได้อยู่ที่ KPI หรอกมันก็มี KPI อยู่บ้างเช่น ตั้ง KPI ตามเป้าหมายแต่จะเอา5แต้มอย่างเงี้ยสมมติให้1 2 3 4 5นะระดับคะแนนนะ ตั้งตามเป้าหมายปกติมันก็3แต้มก็เหลือแล้วล่ะจริงไหมครับ แต่จะเอา5แต้มอ่ะเกรดมันก็เฟ้อสิจริงไหม หรือ บางกรณีก็ เกรงใจน้องอ่ะ ก็ให้เกรดสูงๆไว้ก่อนเลยนะครับอันนี้คือ นี่คือปัญหาที่เจอดังนั้น มันต้องไม่แบบอยู่ในอารมณ์ของการเกรงใจน้องอ่ะ ทำยังไง จะไม่อยู่ในอารมณ์เกรงใจน้องท่านก็ต้องประเมินเที่ยงธรรมดังนั้นเครื่องมือมันก็ต้องดี ถูกต้องไหมครับ เครื่องมือในการประเมินมันก็ต้องดี โดยเฉพาะการประเมิน part ของ competency อ่ะ องค์กรส่วนมากในปัจจุบันเนี่ย ไม่มีหรอกประเมินแบบว่าประเมินไอ้พฤติกรรมที่พึงประสงค์ด้านเดียวเลยผมว่าไม่ค่อยหรอก คงจะมีบ้างเลยนะแต่ผมว่าคงจะน้อยมากเลย นะครับแต่ส่วนมากก็จะประเมิน KPI กันไอ้ประเมิน KPI โดดๆอย่างเดียวผมว่าก็ไม่ค่อยมีหรอกเอาจริงๆผมว่าก็จะมีการประเมินพฤติกรรมที่พึงประสงค์อาจจะเป็น core value แล้วก็ KPI ก็ส่วนหนึ่งประกอบกัน นะครับนั่นคือสิ่งที่หลายๆองค์กรเขาทำกันอยู่ในปัจจุบัน เรียกว่าองค์กรส่วนมากเลยกันละกันนะแล้วมันจะบิดเบี้ยวตรงไหนผลการประเมินเนี่ยมันบิดเบี้ยวตรง competency นั่นแหละ มันบิดเบี้ยวอยู่ตรง competency นั่นแหละเพราะว่า อะไรเพราะว่า กำหนดแนวทางการประเมิน competency ไม่ชัดหรือแม้แต่ตัวชี้วัดพฤติกรรมของ competency ไม่ชัด มันก็ไม่ชัด โอเคไหมครับซึ่งเรื่องของตัวชี้วัดพฤติกรรมที่เอาไปใช้ในการประเมินผลการปฏิบัติงานนี่ผมเคยคุยให้ฟังไปบ้างแล้วล่ะนะครับในเรื่องของ Companion Podcast เนี่ยนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะหยิบมาคุยให้ฟังอีกทีหนึ่งเนาะต่อยอดจากเรื่องนี้ไปก็แล้วกัน ผมจะพยายามที่จะสะท้อนหรือถ่ายทอดออกมาในมุมที่มัน practical มากที่สุดทำความเข้าใจได้ง่ายที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ โอเคไหมครับ คืออย่างนี้ Bell Curve หรือ Force Rank เนี่ย มันได้รับการวิพากษ์วิจารณ์กันมากเลยนะว่ามันทำลายการทำงานเป็นทีม มันทำให้คนแข่งขันกัน เพราะทุกคนเนี่ยต้องเอาให้ได้สูงสุด มันไม่ได้ตัดเกรดแบบอิงเกณฑ์ต่อไปไง นะครับพอเป็น force rank เนี่ยมันอยู่ที่กลุ่มตกลงกลุ่ม A จะเอากี่เปอร์เซ็นต์กลุ่ม B จะเอากี่เปอร์เซ็นต์กลุ่ม C กลุ่ม D กลุ่ม E จะเอากี่เปอร์เซ็นต์ โอเคไหมครับมันก็ต้องเบียดให้ได้มันต้องแข่งขันกัน moment ของความช่วยเหลือเกื้อกูลกันอย่างเงี้ยผมว่ามันไม่ค่อยมี Bell Curve จึงได้รับการกล่าวขานว่ามันทำลาย ลักษณะของการทำงานเป็นกลุ่มหรือทำลาย synergy ของกลุ่ม นะครับ ดังนั้น Bell Curve มันควรต้องใช้ในระยะเวลาหนึ่งบนเงื่อนไขสภาพการอันหนึ่งอ่ะ มันไม่ควรที่จะใช้ Bell Curve ตลอดไปถ้าองค์กรใช้ Bell Curve ตลอดไปตลอดกาลอย่างเงี้ย มันทำลายขวัญกำลังใจของพนักงานนะจริงๆ คือคนที่มันเก่งจริงเนี่ยพอ force ออกมาเนี่ยปรากฏว่าเกรดมันไม่ดีอย่างที่เขาคาดเนี่ย ผมว่าเขามีที่ไปลาออก แล้วในความเป็นจริงท่านต้องตระหนักให้ดีนะว่าเราหาคนเก่งยากนะ เพราะองค์กรที่เขาแจ๋วเนี่ยเขามีแม่เหล็กในการดึงดูดคนนะ เขามีภาพลักษณ์ชื่อเสียงที่ดีเขาก็ดึงดูดคนไปและไอ้คนเก่งในองค์กรเราเนี่ยมันอาจจะถูกดึงโดยภาพแบบนี้ก็ได้ นะครับดังนั้น Bell Curve มันควรจะเลิก someday เมื่อถึงจุดหนึ่งนะครับที่ มันเซตมันวาง performance management กันเรียบร้อยแล้วนะครับ ในหลายๆองค์กรผมจะคุยให้ฟังว่า ท่านทำ performance management ให้ดีเถอะ โดยเฉพาะทำ performance feedback ให้ดีเถอะเรื่อง Bell Curve อาจจะไม่ need นะครับก็ขออนุญาตคุยให้ฟังในส่วนประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับถ้าท่านมีเรื่องใดอยากจะแลกเปลี่ยนอยากจะแชร์อยากจะคุยกันเนี่ยนะครับได้เลยนะครับผมอาจจะหยิบเรื่องที่ท่าน feedback มาหรือท่านคุยมาเนี่ยนะครับมาอัดเป็นวิดีโออีกสักเรื่องหนึ่งนะครับเพื่อ ถ่ายทอดถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้อันหนึ่งก็แล้วกันนะครับ